มานะหยกให้
แม่ขยับ ขยับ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 
โอเค มามาริน
โอ้
มารินเป็นรองเท้าแล้วใช่ไหมนายหยกเทให้แล้วนะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคไหม มาสีที่สองเอาสีอะไรดี ได้ มารินอยากลองเทเองไหมคะ อ่ะ สีกากเพชร ครึ่งอัน ครึ่งหนึ่งโอเค
โอ้ย
อ่าเอาสีอะไรต่อดีนะ
อันนี้ อันนี้แม่แม่แกะแล้วนะ
ช่องไหนดีช่องนี้แล้วกันเนาะ สี โอเค
โอเค
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำสีใหม่นะ
จบ
เราไม่ต้องลาก
มันก็จบเลยอะเนาะ
เออ แต่คือลากต้องหัวนะคะผมไม่ต้องละ
เออ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ
นี่เดี๋ยวแม่เติมตรงนี้นิดนึง
งั้น
เป็นค่ะนะ
มามารินลาดตอนจบ
ทันเนาะ
ขนมไหมเอาอีกไหมตรงไหนดีนี่เลย อ่าตรงนี้นะ แล้วนะหยงก็จิ้มตรงนี้ให้ด้วยนะเห็นไหม ก็ตรงนี้ด้วยนะโอเคนะ
เดี๋ยวตะกอนน้อย
ตรงนี้นะโอเคนะ
เอลซ่าต้องปล่อยพลังเยอะๆเอาไหมค่ะเอลซ่าหยิบมา one two three โอ้ยขออีกรอบนึงค่ะแรง ต้องแรง ต้องแรงกว่านี้ค่ะเอลซ่าเอาไหม
One, two, three.
เดี๋ยวจะเอาใหม่
เอาเปลี่ยนถุงไหมถ้าไม่เปลี่ยนถุงก่อน อันนี้ไม่
ปล่อยพลัง ไปไปไปเอามาโยนใหม่ค่ะ โยนใหม่ได้ อุ้ย มารินระวัง